20th Century Fox ภูมิใจเสนอ ไดฮาร์ด 2 ตอนอึดเต็มพิกัด
ยก
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งยกเลยผมมาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้วอย่ายกนะวางลงอย่างนุ่มนวลหน่อยนะพวกนะฮะ
ยกไปยกไป วางที่โรงพักเลยอ่านป้ายไม่ออกเหรอ
คุณไม่รู้อะไรอะผมมารับเมียผมที่บินมาเอารถผมคืนมานะจะบอกให้
ได้เลยพรุ่งนี้ตั้งแต่8 โมงเช้านะจ่ายค่าปรับแล้วกลับได้
ไม่อยากเขียนใบสั่งนะไม่เอานะนี่รถแม่ยายผมนะเขายิ่งเกลียดขี้หน้าผมอยู่ด้วยนะคุณรู้หรือเปล่าเล่า ผมเป็นตำรวจนะตำรวจ LA เราสีเดียวกันนะ
ผมน่ะเคยอยู่ LA ไม่สบอารมณ์
ผมเข้าใจผมเองก็ยังไม่ชอบเลยให้กันชนพลาสติกนั่นนะค่อยๆหน่อยสิโถ่เอ้ย
อย่ายุ่งผมทำตามหน้าที่
ลดลาวาศอกหน่อยนะผมเคยเป็นตำรวจนิวยอร์กนะเพิ่งย้ายไป LA เพราะว่าเมียเราทำงานที่นั่นนะ เห็นใจกันหน่อยนะเราอยู่ในวอชิงตันดีซีศูนย์กลางประชาธิปไตยนะอย่าเถียงตรงไปหน่อยเลยนะ
ไปคันผมไหมครับแท็กซี่ป้ายดำครับ
คริสต์มาสนะเพื่อน
ขอรถคันใหม่จากซานตาคลอสสิ Merry Christmas นะเพื่อน เอาไปเลยมาเลย
ได้ครับดีเนาะ
ไอ้เปรตเอ้ย